มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โดยสำนักส่งเสริมการเรียนรู้และบริการวิชาการ มีการขับเคลื่อนนโยบายการจัดการความรู้ โดยจัดกระบวนการเรียนรู้ภายในสำนัก
เราเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น เพราะฉะนั้นพันธกิจสำคัญของบุคลากรไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ หรือว่า บุคลากรสายสนับสนุนเนี่ย เราก็ต้องปฏิบัติงานนะครับตามพันธกิจหลักไม่ว่าจะสอนวิจัยบริการวิชาการนะหรือการส่งเสริมพันธกิจทั้ง3ให้กับอาจารย์เนี่ย บนพื้นฐานของนะฮะปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงบนพื้นฐานของการที่เราต้องนะฮะอยู่นะครับอย่างนะฮะวิถีไทยของเราซึ่ง
สำนักส่งเสริมการเรียนรู้และบริการวิชาการ ได้เริ่มการจัดการความรู้เพื่อการเป็นวิทยากรมืออาชีพของศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
Knowledge Management for being a professional lecturer of the Learning Center according to the philosophy of sufficiency economy.
เพื่อพัฒนาสมรรถนะบุคลากรของสำนัก เพื่อเป็นวิทยากรมืออาชีพของศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แลกเปลี่ยน สำนักส่งเสริมการเรียนรู้และบริการวิชาการ มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างบุคลากรของสำนัก เพื่อกำหนดประเด็นความรู้ให้สอดคล้องกับพันธกิจของหน่วยงาน คือการส่งเสริมการเรียนรู้และสืบสานศาสตร์พระราชา มีการกำหนดหัวข้อประเด็นเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2564 จัดโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่อง ข้อมูลประจำฐานเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบด้วย 4 ฐานได้แก่ ฐานที่ 1 ภูมิพลังแผ่นดิน พระราชประวัติของรัชกาลที่ 9 พระอัจฉริยภาพของรัชกาลที่ 9 พระราชกรณียกิจสำคัญของรัชกาลที่ 9 การบริหารจัดการน้ำ หลักการทรงงานและแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฐานที่ 2 อุทกทานอาหารเพื่อชุมชน พืชผักอาหารริมน้ำ เลี้ยงปลาด้วยอาหารธรรมชาติ เครื่องมือจับปลาพื้นบ้าน หาอยู่หากินในวิถีริมน้ำ การรักษาคุณภาพน้ำในชุมชน ฐานที่ 3 ความมั่นคงด้านอาหาร โคกหนองนาโมเดล เกษตรคนเมือง ห้องเรียน ห้องครัว ห้องยา สวนหย่อมกินได้ การปรับปรุงดิน การพึ่งพาตนเอง ด้านพลังงาน ฐานที่ 4 วิถีไทยร่วมสมัย วิถีชาวบ้าน เกษตรปลอดภัย บ้านชีววิถี อยู่อย่างพอเพียง วิถีชาวสวนริมน้ำ Smart Farmer การอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ผลิตภัณฑ์ครัวเรือนพื้นฐาน เขียนออกมา มีทีมนักจัดการความรู้ที่ดำเนินการถอดองค์ความรู้จากกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ที่ได้ดำเนินการผ่านการประชุมและดำเนินโครงการ นอกจากนี้ในการที่มีผู้คนเข้าเยี่ยมชมศูนย์ จะมีการแลกเปลี่ยนและเวียนการเป็นวิทยากรผู้ช่วยในฐานต่างๆ เพื่อศึกษาองค์ความรู้และเทคนิคของการเป็นวิทยากร และนำมาถอดองค์ความรู้เพิ่มเติม ตลอดจนเทคนิคในการดำเนินงาน 3. การเข้าถึงความรู้ ดำเนินการถ่ายทอดออกมาเป็นแนวปฏิบัติ ในการเป็นวิทยากรมืออาชีพของศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในรูปแบบอีบุ๊ก การแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยสำนักส่งเสริมการเรียนรู้และบริการวิชาการ ได้ขยายเครือข่ายเข้าไปสนับสนุนตำบลต่างๆ ภายในจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดสระแก้ว โดยบุคลากรทั้ง 4 ฐานมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน เพื่อดำเนินจัดทำกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้แก่อาจารย์นักพัฒนาและบุคลากร เกิดเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้หรือ COP เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่เอื้อให้บุคลากรกระตือรือร้นในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อใช้ในการสร้างความรู้ใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา ทำให้อาจารย์นักพัฒนาและบุคลากร ภายในสำนักสามารถดำเนินงานตามรูปแบบของการถ่ายทอดองค์ความรู้ ประจำฐานต่างๆ ให้กับประชาชน และผู้สนใจได้ มีการวางแผนการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยในปี 2564 ถึง 2565 มีการขยายพื้นที่ศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปตามชุมชนเครือข่าย ได้แก่ ศูนย์เรียนรู้ตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวง ศูนย์เรียนรู้ตำบลคลองควาย อำเภอสามโคก ศูนย์เรียนรู้ตำบลคลองพระอุดม อำเภอลาดหลุมแก้ว ศูนย์เรียนรู้ตำบลคูขวาง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี เพื่อให้ได้ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายที่วางไว้ และนี่คือผลของความสำเร็จของการจัดการความรู้ของสำนักส่งเสริมการเรียนรู้และบริการวิชาการ เพราะทุกๆองค์ความรู้เราถ่ายทอดและเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้